แต่อ้าเมื่อกี้มันผิดพลาดทางเทคนิคนิดกันหน่อยครับนะโอ้ยมึงเนี่ยอ่านี่ครับนะอ่าเขาบอกโรคเกาเการักตัวเองไม่ใช่นี่โรคเกาจริงๆครับนะนี่เขาบอกห้ามกินสัตว์ปีกนะครับนะโอ้ยเริ่มตั้งแต่แม่เป้งกันไปปะนะโอ้ย <laughs> ไม่ใช่ดิอาต้องเริ่มจากไก่โอ้ยคนละเรื่องเดียวกันเลยโอเคนะครับวันนี้เราจะมาก้อยแม่เป้งให้กินครับผมโอ้ทีแรกผมคิดว่าเป็นนักกล้ามครับมึงนะเอลจิวสันอ่านี่ครับนะผงชูรสนี่ครับไม่ใส่ไม่อร่อยครับนะอาต้องใส่ลงไป ไม่ใส่ไม่แซ่บถ้าไม่ใส่ผมไม่กินเลยนะครับเนาะใส่อะไรก็ใส่ได้แต่อย่าลืมใส่ใจคนที่คุณรักครับผมนะนั่นแหละถูกต้องที่สุดโอเคนะครับข้าวคั่วนี่ครับที่มาที่ไปของคำว่าหอมกลิ่นข้าวคั่วก็จะมีอย่างนี้หอมกลิ่นข้าวคั่วครับเนาะต่อไปจะเป็นพริกกันเนาะครับน่าจะเป็นพริกสีเกตนะครับเนาะโอ้ยแต่ <laughs> ขนาดสดออกมายังแสบตาเลยครับน้ำเพชรแห้งไหลอ่ะใส่นิดหน่อยครับเนาะผมกลัวเผ็ดครับเนาะโอเคนะครับตอนตอนต่อไปผมจะใส่นี่ครับเขาเรียกว่าน้ำปลาสูตร original ครับนี่ขวดแก้วขวดเหล็กครับนี่ที่บาทผมผู้เดียวนี่แหละ <laughs> ส่วนมากเขาจะใช้ขวดพลาสติกแล้วนะครับอันนี้เป็นขวดแก้วสูตร original ครับน้ำปลาผสมตาสามปลาปะนะโอเคนะครับนะขั้นตอนต่อไปเราจะคนเลครับหรือคนครับเนาะอ่าไม่ไม่สาวน้อยเอาไม่สาวน้อยเอาไม่โลกสวยนะครับเนาะกินแม่เป้งนะใครโลกสวยไปไกลๆเลย <laughs> โอเคนะครับเราจะเช็คครับเนาะเบอร์นี่แหละเป็นไงครับปะโทปะโทปะโทอ่านี่ครับถ้าไม่อร่อยคุณคือคนป่วยทันทีนะครับนู่นเลยพิกัดเก่าพิกัดเดิมครับคุณหมอโกะครับเนาะอ่าบ้านสองโพชัยครับเนาะไปหาเพิ่นเนี่ยสามร้อยห้าสิบบาทประมาณนี้ครับราคาเริ่มต้นที่สามร้อยกว่าบาทครับเนาะสามร้อยกว่าบาทขาดตัวแต่ไม่ยอมขาดใจเบลแล้ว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 อันนี้ครับเนาะการเช็คครับเนาะโอ้ยเนาะเป็นอาหารสุดยอดชั้นสูงเลยนะครับเนาะอืมอยู่ปลายไผ่เออบ่แม่นปลายไม้บ่นี่ผมไปแย่มาเมื่อวานครับโอ้ยเนาะได้ไข่ขาวๆผมเอาไปขายเนาะเขาเรียกว่า หาของไปขายแล้วนำไปซื้อของมาแก้ครับเนาะโอ้ยนี่ครับเนาะตระมือตระเวนก็อยากตะเวียกครับเนาะอืมนะเออเอออืมผมไม่น่านั่งตรงนี้เลยครับเนาะความอร่อยมันเตะตาผมสองครั้งแล้วนี่ถ้าผมนั่งอยู่นานเกินไปผมไม่ได้กินข้าวแน่เพราะว่าผมต้องไปหาหมอโกะแน่ๆเลย <laughs> เพราะความอร่อยมันเตะตาผมกับเออนั่นๆเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอเคนะครับเราจะชิมนะครับนะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ผมนี่เป็นญาติห่างๆของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะขอชิมนะอาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาจะบอกสโลแกนเขาบอกกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ให้หมามันกินผมอาจารย์ยิ่งเสือกครับเป็นญาติห่างๆของอาจารย์ยิ่งศักดิ์พี่น้องทางหน้าเพิ่นครับกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกินกินไม่กินก็ได้นี่ของกินครับผมนี่แหละโอ้ยขนคิง stand up ครับอะไรครับอะไรอืมโอเคนะครับเราไม่จะกินนะทีนี้นะกินข้าวเด้อพวกมาแก่ทั้งหลายเลยนะตื่นขึ้นมากินข้าวได้แล้วโอเคนะครับนะสวัสดีช่วงสายๆครับผม